สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงกนกการเกียรติก้องแก้ว สูตินรีแพทย์ เชี่ยวชาญเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ ประจำแผนกสูตินรีเวช โรงพยาบาล Vibharam Amatanakorn ค่ะ ประจำเดือนไม่มาเกิดจากอะไร อยู่ๆผู้หญิงเราประจำเดือนที่เคยมาทุกเดือนทำไมอยู่ๆถึงไม่มา อย่างแรกที่ต้องทำคือ ยืนยันก่อนว่าไม่ได้ตั้งครรภ์ ถ้ารู้แล้วว่าไม่ได้ตั้งครรภ์เรามาดูกันว่าเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนเพศ ทั้งฮอร์โมนเพศชายและฮอร์โมนเพศหญิงที่อยู่ในตัวของเรา ผู้หญิงมีฮอร์โมนเพศชายในตัวด้วยนะคะ โรคที่พบบ่อย เช่น PCOS ซึ่งทำให้เกิดไข่ไม่ตกเรื้อรัง หรืออาการวัยทอง ซึ่งจะทำให้ประจำเดือนหายไปตลอดกาล โดยอาการวัยทองเนี่ย อย่างน้อยควรจะมาหลังจาก สี่สิบห้า ปีขึ้นไป ถ้าผู้หญิงคนไหนที่ประจำเดือนหยุดก่อน สี่สิบห้า ปี เราถือว่าเป็นการทำงานของรังไข่ที่ล้มเหลว เรียกว่า ovarian failure ซึ่งกลุ่มคนไข้กลุ่มนี้จำเป็นจะต้องให้ฮอร์โมนทดแทนค่ะ นอกจากนี้ยังมีปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ฮอร์โมนเพศมีปัญหาได้ ก็คือเรื่องของพฤติกรรมหรือปัญหาสุขภาพหลายๆอย่าง เช่น อ้วนเกินไป ผอมเกินไป ควบคุมอาหารสุดโต่งเกินไป ออกกำลังกายหนักจนเกินไป หรือเครียดจนเกินไป เพราะฉะนั้นอะไรที่เกินไปก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ประจำเดือนไม่มาได้ค่ะ นอกจากฮอร์โมนเพศแล้วยังมีฮอร์โมนตัวอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประจำเดือนทำให้ประจำเดือนไม่มาด้วย มีอยู่สองตัวหลักๆค่ะ คือ หนึ่ง ฮอร์โมนต่อมใต้สมอง ฮอร์โมนตัวนี้หากสูงขึ้นจะทำให้ประจำเดือนไม่มาได้ ในกรณีที่ฮอร์โมนตัวนี้สูงมากๆ เราต้องหาสาเหตุว่าเกิดจากมีก้อนของต่อมใต้สมองหรือไม่ สอง ฮอร์โมนไทรอยด์ ฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยจะทำให้ประจำเดือนไม่มาหรือประจำเดือนผิดปกติได้ทั้งฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำและฮอร์โมนไทรอยด์สูง ทั้งหมดที่พูดมาจะเห็นได้ว่าอาการที่ประจำเดือนไม่มาเนี่ยเป็นเพียงอาการนำ มันมีเรื่องอื่นๆ หรือภาวะสุขภาพอื่นๆ ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เพราะฉะนั้นผู้หญิงคนไหนที่ประจำเดือนไม่มาหรือมาไม่ปกติ ไม่ควรนิ่งนอนใจ ควรเข้ามาปรึกษาแพทย์ค่ะ ดูแลด้วยใจห่วงใยดุจญาติมิตร โรงพยาบาล Vibharam Amatanakorn